ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราก็จะพาไปดูการล้างรถที่ประเทศ Switzerland จะเป็นยังไงไปดูกันเลย
Ja, Entschuldigung, können Sie die CH nehmen? Die, ja. Dankeschön. Silber. Mit dieser Karte bitte. Ah, ja, I guess it will work.
พอเราขับรถเข้ามานะคะเราก็แจ้งแพ็กเกจที่เราต้องการกับพนักงาน ก็จะมีพนักงานอยู่ตรงนั้นทำการถูๆรถคราบสิ่งสกปรกออกก่อนที่จะส่งเข้าเครื่องตรงนี้นะคะ แม่หันไปเจอสามีสามีก็นั่งเล่นโทรศัพท์สบายใจนะคะเราก็จะอยู่ในห้องเครื่องตรงนี้แหละประมาณ 5 นาทีก็นั่งดูอีเครื่องเนี่ยหมุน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 เช็ดถูรถเราไปนะคะ ก่อนที่จะไปถึง station ต่อไปนะ
But you have that in Thailand too, right? It's not something new.
I'm not sure. I never see it in Thailand.
So how you clean your car in Thailand?
It's have human come to clean your car.
<laughs> I see. Ah, here human is way too expensive. No way. Papa, come wash the car with a loader.
Station ถัดมานะคะเราก็จะมาดูดฝุ่นรถกันค่ะ การล้างรถประจำเดือนของพวกเราสองคนก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปของพวกเราเนาะเจอกันคลิปหน้าค่ะ